ครับสวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวงาน Fast and Fun เร็วปานสายฟ้านะครับที่ ซีคอนบางแคนะครับนี่เห็นไหมคนมาเยอะแยะเลยงานนี้มีอะไรอ่ะเขาจะรวบรวมคืออย่างนี้ เขาจะรวบรวมนะครับสัตว์ที่ มันก็ เป็นผู้นำแห่งความรวดเร็วอะนะไม่ว่าจะเป็นนกเป็น อะไรก็ตามมาเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะนกอินทรี นะแล้วอะไรอะละมั่งเขาแหลมอะไรต่างๆนานาเลยนะที่บ่งบอกเกี่ยวกับ สอดคล้องกับชื่อนะก็คือ Fast and Run โอ้โห มันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันซิดูอย่างใกล้ชิดเลยนะโอ้ Fast and Fun Fast and Fun <laughs> ไม่ใช่ Fast and Run เนี่ยมีอะไรบ้างอะนกกระตั้ว sun conure นกแก้วอิเล็กตัสเนี่ย นกแก้ว African grey โหไม่รู้จักสักตัวเลยนกมาคอเนี่ยเคยดูในการ์ตูนนะ นกพิราบงอนวิกตอเรียนกแก้วอเมซอนเฮ้ยไปดูของจริงกันดีกว่าไปเลย นะอันนี้ก็มีกิจกรรมป้อนอาหารนะครับ20 บาท 3 ชุด 50 บาทโอ้นี่ทำให้นึกถึงงานวัดเลยนี่ดูดิ อ๋ออันนี้เป็นอาหารเม็ดเนาะอาหารเม็ด นี่เนาะอันนี้ก็คือบินไว สายสวยนะครับ <laughs> แสดงว่าตื่นนอน <laughs> ตื่นสายเหรอสายสวยเนี่ยเข้าไปดูซิมีอะไรเนี่ยโอ้ยตัวนี้มาเกาะอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ <laughs> ทำไมไม่เข้าพวกเขาเลย น่าเอาเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า โอ้ตัวนี้เนาะไฟจ่อหน้ามันก็ยังหลับอยู่ให้มันได้อย่างนี้สิโอ้โห <laughs> นะโอ้มันคงเหนื่อยมั้งเจอแอร์ในห้องในห้าง นี่นะครับขอไม่เข้าไปแล้วกันนะเพราะคนเยอะ ดู นี่นะนกสวยๆงั้นเลย โอ้โหอ่ะไปดูจุดต่อไปครับ เนี่ยเห็นไหมไก่ฟ้าโกลเด้นอยู่ข้างในนู่นเลย ขี้อายกันเลยฮะ โอ้ดูดิ นี่นะสวยเลย นี่นะเขาวางพวกกรง วางพวกกรงนกนะเนี่ย นกซีบ้าฟริน เราไม่รู้จักเนาะเนี่ยอันนี้โอ้โหเขาเอา อะไรนะนี่เนี่ย ไอ แผ่นพลาสติกใสๆเฮ้ยดูสิ มันตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะดูสิตกใจนึกว่าไอตัวตุ๊กตา <laughs> แต่สวยดีสวยดีแต่กล้องน่าจะจับโฟกัส ไม่ติดนะครับเนี่ยมันติดแผ่นพลาสติกอยู่โอ้น่าเสียดายจริงๆนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะนี่ของอร่อยอยู่ทางนี้นะเขาก็มีร้านอาหารออกร้านนะอยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับนี่จัดเป็นสัตว์เป็นส่วนนะแยกสัตว์ออกมา แล้วก็เป็น ร้านขายอาหารอยู่ตรงโซนนี้นะครับ โอ้ดูสักหน่อยนึงก็ยังดีมั้ง นี่ของทอดนะครับนี่ กลิ่นฟุ้งเลย <laughs> นี่น้ำลำไยนะครับน้ำลำไย นี่นะครับ ต่อไปก็ พวกเค้กพวกอะไรต่างๆนะ ก็ของกินนะก็มีเยอะเหมือนกันนะไปถึงนู่นเลยนะครับเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีไมโลรถโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปดูสัตว์กันดีกว่าโอ้โหนี่ก็สัตว์นี่คือหมูกรอบชาชูนะ นก ค็อกคาทิวนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนี่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ โอ้ยลูกเอ้ยนะมาอยู่ในห้าง <laughs> อยู่ในห้างเนาะ เมื่อกี้ไอตัวที่อยู่ในกรงนั่นน่ะตัวมันเล็กไงเขากลัวมันจะบินออกมาก็เลยเอาแบบว่าแผ่นใสอะ ใส่เข้าไว้นะครับอันนี้คือนกฟอร์ฟัส เป็นยังไงเนี่ยเราไม่เคยเห็นโอ้ไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่ก็ห้ามจับด้วยนะ ห้ามให้อาหารด้วยเพราะเขามีอาหารอยู่แล้วนี่ดูดิ อร่อยอร่อย <laughs> มาแล้วก็ต้องสำรวจให้ครบครับ เขาลงทุนจริงๆนะซีคอนบางแคนะครับที่นี่ ดูจากข้างบนเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหจุดถ่ายรูปเพียบเลย นะครับ งานนี้ยาวๆเลยนะครับมีตั้งแต่ 20 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมนะครับนี่ใครใกล้แถวนี้ก็มากันได้เลยนะครับนี่ โอ้วันนี้คนถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิดเลยดูสิ นกเหยี่ยวนกเหยี่ยว นี่เราเห็นบ้านหลังนี้เนี่ยทำให้นึกถึงการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Up น่าดูสิ <laughs> สุดยอดอ่ะ ทำได้ยังไงเนาะ แล้วก็มี นกเขาแมวนะเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะตรงนี้เขาเป็นจุด ถ่ายรูปนะในต้นไม้นี่ก็ ต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะเหมือนที่เซ็นทรัลปินเหมือนกับเซ็นทรัลเวสเกตเลยนะครับเนี่ยโอ้สวยนะ อยากให้มาดูของจริงนะถ้ามีเวลาก็มาเลยแต่สะพานมันจะโอนเอ็นนิดนึงนะ จุคนได้แค่10 คนเท่านั้นนะครับ กว้างกว้างจริง ตรงบริเวณห้องโถงฮอลล์เนี่ย มัน เป็นชั้นล่างนะครับ ไปมาสะดวกเข้ามาทีไรก็ เขาทางห้างใช้พื้นที่ตรงนี้คุ้มค่ามากเลยนะครับ และตรงนู้นนะครับก็เป็น โซน gift shop โซนอาหารอีกยาวไปเลยนะโอ้โหเยอะแยะเลยนะเอาเป็นว่าเราจะมาดูแค่สัตว์อย่างเดียวแล้วกันนะครับ เราจะไม่ดูอย่างอื่นนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคลิปอ่ะ นกอีมูนกอีมู ดูสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาใกล้ๆเดี๋ยวมันถุยน้ำลายใส่ <laughs> โอ้ ดูดิ มันคงแบบว่า ตกใจเนาะ แต่ว่างานนี้ก็มี หลายวันแล้วนะ มันคงจะชินแล้วล่ะนะอันนี้คือนกเรีย เดี๋ยวซูมเข้าไปดูให้หน่อยดิเป็นไงล่ะทำไม น่าจะพิเศษนะเพราะว่า สถานที่ห้องนอนของเขานี่แบบว่าใหญ่โตมาก <laughs> รอบล้อมไปด้วยอาหาร นกเรียนะ ไปไปไปไม่ต้องอ่านอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกัน เนี่ยโอ้โหเขาใช้พื้นที่ตรงนี้แบบว่าทุกงานเลยนะ เพราะว่าโถงตรงนี้มันใหญ่มากนะครับเนี่ยเขามีกิจกรรม ผจญภัยเมืองแห่งสายลมนะ10 พิกัดต้องแวะนะเมื่อกี้เราแวะที่ไหนมาบ้างแล้วเนี่ยมั่วไปหมดเลย <laughs> มีม้าแคระมีฟลามิงโก้มีนกอีมูไปแล้วนะนกเรียนะ มีกวางด้วยมีนกยูงมีนกอินทรีเหยี่ยวฟอลคอน เหล่านกสวยงามงานนี้นกนะนกจะมีนกซะส่วนใหญ่ไปดูจุดอื่นกันไปดูจุดอื่นกัน ดูดิ แต่กล้องเขาจะจับโฟกัส ต้องจับทะลุได้ไหมนะ กล้องงงครับกล้องงง สวัสดีครับ <laughs> ถ่ายด้านหลังถ่ายด้านหลัง ตกใจเลยอินทรีแอฟริกานะครับ ดูสิ จับโฟกัสได้ไหมเนี่ย โอ้ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> กล้องมันจับโฟกัสข้างหน้าไว้ก่อนเลยเนี่ยเราอุตส่าห์ซูมละนะโอ้ ตามนี้ อุ้ยบินบินบิน <laughs> นี่นะตัวจริงอาจจะไม่เห็นเห็นภาพนี้ก็พอละ <laughs> อินทรีหัวขาวนะครับเป็นยังไง ดูมีอายุนะดูมีอายุ ดูสิ นี่นะครับ รอ หัวขาวจริงด้วย <laughs> โอ้โหเท่เลย ตัวนี้เรียกว่าอินทรีมงกุฎนะเนี่ย นี่นะลอดใต้ไปดูบ้านอัพกัน <laughs> คุณลุงอัพอยู่หรือเปล่า ทำให้นึกถึงเพลงเพราะๆในหนังการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเนี่ยอ๋อสวยเลยอ่ะ โอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ มาดูต่อครับกวางซิก้า กวางซิก้าเหรอ เป็นไงบ้างครับ เขาน่าจะเหนื่อยนะแล้วก็มาเจอแอร์ด้วยก็น่าจะตกใจบ้างคนมาดูกันซะเยอะเลย นะ สวยสวย โอ้นกยูงนี่สวยดูสินะ เป็นไงโอ้ยมองกล้องมองกล้อง <laughs> นี่นะครับสวยเลยนะ นี่งานนี้นอกจากจะมีนกแล้วก็มีงูด้วยนะครับนี่เดี๋ยว ดูดิ อุ้ยสยอง สรุปแล้วบ้านคุณปู่ซูซ่า <laughs> กลายเป็นที่สิงสถิตของงูซะแล้วนะครับนี่ของจริงนะเนี่ย ไอ้นกเขาไซบีเรียนะครับนี่ดูของจริงเลย ไม่มองกล้อง <laughs> เราจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าไปดูที่หน้าเขาแล้วเนี่ย เอาดูตัวเล็กแทนดูตัวเล็ก เล็กนิดเดียวเอง นะ หันมายังหันมายังตัวนี้หันมายัง <laughs> ของจริงวะเนี่ย <laughs> ของจริงครับแบตหมดแบตหมดดูดิมันง่วงแล้วนะ มีตัวตะปาดด้วยนะอยู่ตรงไหนเอ่ย อาจจะไม่เห็นนะเพราะว่า มันขึ้นไอน้ำ โอ้นี่แมวป่านะแมวป่าดูดิ โอ้กำลังจุนจ้านเลย <laughs> คล้ายๆเสือเลยเนาะ แมว เซอร์วาลเหรอนะน่าจะใช่นะแล้วแมวคาราคา ถ้าอ่านผิดก็ ขอประทานโทษด้วยแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่คุ้นเลยนะโอ้แต่ละตัว ง่วงเหงาหาวนอน อ้าว จับโฟกัสที่กรงซะละอ่ะไม่เป็นไรครับ นี่นะครับที่นี่เขาจะพยายามมีป้ายบอกเลยนะว่าห้ามใช้แฟลชนะครับเดี๋ยวน้องเขาตกใจนะ เนี่ย เป็ดแมนดารินโอ้ ประมาณพันเดียวกับส้มแมนดารินหรือเปล่าไม่ใช่มั้ง <laughs> แต่ต้องขอชมเชยเลยนะครับว่าที่นี่เขา แบบกำจัดกลิ่นได้ดีมากเลยนะไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นเลยอะดูดิ ตอนนี้มีสัตว์พวกนี้เข้ามาอยู่ด้วยนะ อ่ะ ค่อยๆนะ <laughs> ยกสวนสัตว์มินิซูมาเลยนะครับเนี่ย นี่ก็ม้าแคระนะครับเซตแลนด์นะ สวัสดีครับสวัสดีครับแหมทรงผมเธอนี่แบบ มันได้ใจจริงๆจะกินอะไรอ่ะ <laughs> ที่กินยังไงก็ไม่กินเนาะ เอาดูตัวนั้นเป็นไงบ้างอ๋อ ดีเลย อันนี้ก็เป็นลูกหมูนะครับลูกหมู นี่นะครับจะเห็นว่ามีแต่สัตว์น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแบบว่า เขา กำจัดกลิ่นได้ดีมากไม่ใช่ว่าไม่มีกลิ่นนะมีนะครับแต่ว่ามันก็กลิ่นฟางกลิ่นหญ้ากลิ่นอะไรพวกนี้นะจะมีกลิ่นสัตว์แบบ ก็มีบ้างแหละแต่ว่าไม่ได้แบบว่าโอ้โหทนไม่ไหวนะครับน่าและภายในงานนี้ก็นอกจากจะมีสัตว์แล้วก็ มีร้านค้านะครับนี่ มีขายอาหารแล้วมีขายแบบว่าต้นไม้ของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับคนรักสัตว์ด้วยนะ มีกระเป๋าที่อยู่ของ น้องหมาน้องแมวน้องกระต่ายเนี่ย ใครใครซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับนี่มีถุงเท้ามนุษย์ <laughs> ด้วยนะอันนี้มีหมอนแมวโอ้ยน่ารัก โอ้ยดูแล้วตกใจเหมือนกันนะทั้งคืนนะ <laughs> เคยเห็นหมอนปลาทูแล้วนะวันนี้ไม่เห็นหมอนแมว อันนี้ก็จะเป็น ให้อาหารกระต่าย เอ๊ะเรามาเดินงานวัดหรือเปล่าเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนกันนะ <laughs> นะเมื่อกี้หมูน้อยแล้วนะครับมาเจอกระต่ายแล้วก็มาเจอนะ มาเจอแพะอีกนะครับนี่โอ้น่ารักเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> หนูใช่ไหมเนี่ย ไม่หนูก็กระต่ายเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ เป็ดนะครับ ไก่ต๊อกไก่ต๊อก น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยตรงนั้นก็มีป้อนนมปลาคราฟนะครับแล้วก็มีตักปลาอีกแล้วเหมือนงานวัดเด๊ะๆเลย <laughs> นะ ก็ เป็นกิจกรรมเพิ่มความสนุกสนานนะอันนี้ก็ป้อนอาหาร20 บาทนะครับ เนี่ย เขาเตรียมไว้ให้เสร็จเลยนะครับนี่แล้วก็มีกระต่ายนะน้องกระต่าย นี่นะอันนี้ตัวละ500โอ้ย น่ารักนะครับนี่ มีตั้งแต่180ไปจนถึงเท่าไหร่นะ1,300นะ1,300ตัวล่าง <laughs> น่ารักเลยอ่ะเฮ้ยจะกุยจะกุย <laughs> เป็นยังไงบ้างครับสนุกสนานกันไหม ก็งานยังมีอีกนะครับก็เชิญชวนนะครับมาเลยที่ซีคอนบางแคนะ แล้วก็ เดี๋ยวงานถัดไปก็งานน่ารักอีกแล้วนะที่นี่เขาชอบจัดงานอะไรที่แบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ งานปลุกปุยเดี๋ยวก็มีน้องหมาปลุกปุยมาเดี๋ยวเราก็จะพามาดูอีกนะครับเนี่ยอันนี้มีอาหารหมาอาหารแมวมาขายทั้งนั้นเลยนะครับ พาน้องๆหนูๆมาได้เลย เชื่อดิล่ำร้องเสียตังค์ซื้อไปเลี้ยงที่บ้านแน่เลยนะแต่คอนโดบางที่ไม่สามารถที่จะนำสัตว์ไปเลี้ยงได้นะก็ เสียใจด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ล่ำลาไปด้วยทรงผม <laughs> ทรงผมทรงนี้นะ ของน้องมาแคละนะครับ ยาฟางไม่กินละ มากินไม้มากินรั้วแทนอะไรของคุณเนี่ยนะโอเคครับสวัสดีครับ